สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Car Master Pro วันนี้ผมมาจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับเครื่องบินขับไล่ที่ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในขุมพลังทางอากาศที่มีความทันสมัยที่สุดในยุคนี้ มาพร้อมความคล่องตัวสูงใช้งานง่ายค่าบำรุงรักษาต่ำและที่สำคัญคือมีประสิทธิภาพเกินขนาดตัว เครื่องบินที่เราจะพูดถึงกันวันนี้ก็คือ JAS สามสิบเก้า E Gripen หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Gripen E ผลงานจากบริษัทซาบของสวีเดนซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งการป้องกันประเทศ การโจมตีและการลาดตระเวนในเครื่องเดียว รูปลักษณ์ภายนอกของ Gripen E นั้นสะดุดตาและบ่งบอกถึงความทันสมัย ตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัดเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆ โดยมีความยาวประมาณ สิบห้าจุดสอง เมตร ปีกกว้าง แปดจุดหก เมตร และสูงประมาณ สี่จุดห้า เมตร น้ำหนักเปล่าอยู่ที่ราว แปด ตัน และสามารถบรรทุกเต็มที่ได้กว่า สิบหกจุดห้า ตัน ถือว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ขนาดเบาถึงกลางที่มีสัดส่วนกระทัดรัดแต่มีกำลังเหลือล้น การออกแบบใช้ปีกแบบเดลต้า Delta Wing ร่วมกับขนาดด้านหน้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตระกูลกริเพนทำให้เครื่องบินมีความคล่องตัวสูงมาก สามารถทำการบินที่ต้องอาศัยการหักหลบในมุมแคบได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มแรงยกและทำให้การควบคุมมีความเสถียรแม้ในความเร็วสูง ช่องรับอากาศสองข้างถูกออกแบบให้กระทัดรัดและลดการสะท้อนคลื่นเรดาร์ ส่งผลให้กริเพน E มีคุณสมบัติด้าน stealth อยู่ในระดับที่น่าพอใจเมื่อเทียบกับขนาดตัว หากเรามองเข้าไปในห้องนักบินของ Gripen E จะเห็นความล้ำสมัยทันที cockpit ถูกออกแบบตามมาตรฐานใหม่ มีจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ โดยมีจอขนาดใหญ่แบบ Wide Area Display อยู่ตรงกลางสามารถแสดงข้อมูลได้หลายรูปแบบพร้อมกัน ไม่ว่าจะเป็นแผนที่เรดาร์ข้อมูลเป้าหมาย หรือระบบอาวุธนักบินสามารถปรับการแสดงผลได้ตามต้องการ ทำให้การตัดสินใจในสนามรบง่ายขึ้นและรวดเร็วขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Helmet Mount Display ที่ทำให้นักบินสามารถเล็งอาวุธเพียงแค่หันศีรษะไปทางเป้าหมาย ระบบควบคุมการบินเป็นแบบ HOTAS หรือ Hand on Throttle and Stick ซึ่งช่วยให้นักบินควบคุมทุกอย่างได้ โดยไม่ต้องละมือจากคันบังคับและคันเร่ง เก้าอี้ดีดตัวเป็นแบบทันสมัยมอบความปลอดภัยสูงสุดแม้ในสภาพการบินที่ยากลำบาก และห้องนักบินถูกออกแบบให้มีทัศนวิสัยกว้างรอบทิศทาง ช่วยให้นักบินสามารถรับรู้สถานการณ์ได้อย่างเต็มที่ ในแง่สมรรถนะกริเพน E ใช้เครื่องยนต์ General Electric เอฟ สี่สิบสี่ จี ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนามาจาก เอฟ เอ สิบแปด Super Hornet แรงขับสูงสุดเมื่อใช้ Afterburner อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสองพัน ปอนด์เพียงพอที่จะทำให้ Gripen E ทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมคสองหรือประมาณ สองพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพดานบินสูงสุดอยู่ที่ราว หนึ่งหมื่นหกพัน เมตร ระยะปฏิบัติการกว่า หนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตร และหากใช้ระบบเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศก็สามารถเพิ่มระยะทางได้อย่างมหาศาล จุดเด่นของ Gripen E ที่ทำให้หลายประเทศสนใจ คือความสามารถในการบินขึ้นและลงจากรันเวย์สั้นๆ ได้โดยสามารถใช้งานรันเวย์ยาวเพียง แปดร้อย เมตร เท่านั้นและยังสามารถปฏิบัติการจากถนนหลวงที่ปอรับใช้เป็นทางวิ่งชั่วคราวได้ สิ่งนี้ทำให้ Gripen E มีความยืดหยุ่นและสามารถเอาตัวรอดได้ในสถานการณ์ที่สนามบินหลักถูกโจมตีหรือใช้งานไม่ได้ ด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์ Gripen E ติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่น Raven อี เอส ศูนย์ ห้า ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร และสามารถติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าหมายพร้อมกัน มีระบบเซ็นเซอร์ ไอ อาร์ เอส ที สำหรับตรวจจับด้วยความร้อนที่ทำงานได้ดีแม้ในสภาพที่ศัตรูพยายามใช้เทคโนโลยีลดการสะท้อนเรดาร์ Gripen E ยังมีระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ชั้นสูงที่สามารถรบกวนสัญญาณเรดาร์ฝ่ายตรงข้าม และยังสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับหน่วยรบอื่นๆผ่านระบบ Data Link ที่มีความรวดเร็วและปลอดภัย ในด้านอาวุธ Gripen E มีจุดแขวนอาวุธ สิบ จุดสามารถติดตั้งได้ทั้งจรวดอากาศสู่อากาศระยะใกล้อย่าง ไอ อาร์ ไอ เอส ที หรือ เอ ไอ เอ็ม เก้า Sidewinder และจรวดอากาศสู่อากาศระยะไกลอย่างเมตอซึ่งเป็นหนึ่งในจรวดที่มีความสามารถสูงสุดในโลก นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งจรวดอากาศสู่พื้น เช่น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick ระเบิดนำวิถีแบบปาเว ระเบิดร่อนและแม้แต่ขีปนาวุธต่อต้านเรือ Gripen E ยังติดตั้งปืนกลอัตโนมัติ Mauser บี เค ยี่สิบเจ็ด ขนาด ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่มีอัตราการยิงสูงและทรงพลัง สิ่งที่ทำให้ Gripen E น่าสนใจไม่แพ้สมรรถนะก็คือค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับเครื่องบินขับไล่ตะวันตกหลายรุ่นซาบออกแบบให้ Gripen E ใช้งานง่ายซ่อมบำรุงรวดเร็ว และสามารถกลับขึ้นบินได้ภายในเวลาอันสั้นหลังจากลงจอด ทำให้กองทัพที่มีงบประมาณไม่มากนักก็สามารถใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อพูดถึงราคาต่อเครื่อง Gripen E อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งถือว่าไม่ถูกนักแต่เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง เอฟ สามสิบห้า ที่มีราคากว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ขึ้นไปและมีค่าบำรุงรักษาที่สูงกว่าก็ทำให้ Gripen E ดูคุ้มค่าในระยะยาวหลายประเทศจึงเลือก Gripen E เป็นกำลังหลักในการป้องกันประเทศ เช่นบราซิลที่สั่งซื้อจำนวนมาก และสวีเดนซึ่งเป็นผู้พัฒนาเองก็เลือก Gripen E เป็นเครื่องบินขับไล่หลักของกองทัพอากาศ โดยรวมแล้ว Gripen E คือเครื่องบินขับไล่ที่ผสมผสานความคล่องตัว เทคโนโลยีทันสมัยและความคุ้มค่าเข้าไว้ด้วยกันมันอาจจะไม่ใหญ่โตหรือทรงพลังที่สุด แต่จุดแข็งคือการทำงานได้รอบด้าน ใช้งบประมาณน้อยกว่าและสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์การรบสมัยใหม่ได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นการครองน่านฟ้าการโจมตีภาคพื้นหรือการปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตร Gripen E ก็พร้อมรับมือทุกภารกิจ และนี่ก็คือการรีวิวแบบละเอียดของ JAS สามสิบเก้า อี Gripen เครื่องบินขับไล่ที่สะท้อนถึงแนวคิดใหม่ขององค์การป้องกันประเทศที่ไม่ได้อาศัยแค่พละกำลัง แต่ใช้ความชาญฉลาดเทคโนโลยีและความคุ้มค่าเป็นหัวใจหลักหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกและได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์จากการรีวิวในวันนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Master Pro เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานำคอนเทนต์ใหม่ๆมาฝากกันอีกแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ